สวัสดีครับ FC พ่อใหญ่ท่าพาเลาะ FC ใหม่ FC เก่าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ได้มาจังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับพี่น้อง เฮามาวัดหลังด่านเด้อครับพี่น้อง วัดพระใหญ่เนาะครับพี่น้อง วัดหลังด่านครับ วัดพระใหญ่ครับ อยู่อำนาจเจริญเนาะครับพี่น้อง อำเภอเมือง ไปครับ ไปเบิ่งไปชมครับพี่น้อง วัดหลังด่านครับพี่น้อง วัดพระใหญ่เด้อครับ จังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับพี่น้อง เป็นหม่องสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งเนาะครับพี่น้อง ของจังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับตาไหครับ มากับผู้ซอยไห
ไปฝากเอาอยู่เฮือนหมดมื้อเท่าค่ำเลย
เออ
ฝากให้ลูก ฝากให้ลูก โอ้ กดเอาเงินอยู่นี่ก็ได้
แม่น ตู้ ATM ในรถเนาะ
โอ้ คือดีแท้วะ
จอดรถเนาะ
เออ
นี่คือวัดพระเจ้าใหญ่เนาะครับพี่น้องเนาะ ไหว้โลดแล้ว มันร่มแบบของอันไอ้ก้า ไอ้ก้ามันก็เป็นผ้าแบบนี้แล้วนี่
มันขนาดนี้ เป็นพลาสติก เออ ดีครับ เขาเฮ็ดเอาอะไรตัวนี้
นะครับพี่น้อง นี่คือพระเจ้าใหญ่วัดหลังด่านเนาะครับพี่น้อง เอ้า วัดมงคลมิ่งเมืองเนาะครับพี่น้อง จังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับ มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อวันพุธเนาะครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็สิบ่ค่อยหลายเด้อครับพี่น้อง ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็สินักท่องเที่ยวหลายแน่จักหน่อยเนาะครับพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันครับ แม่นบ่ ไปเลาะเบิ่ง ตาไหเลาะเบิ่งแล้วเนาะครับพี่น้อง อยู่วัดหลังด่านเด้อครับพี่น้อง วัดมงคลมิ่งเมือง
นี่สัตว์ประหลาดนี่ ทางนี่เคยเห็นบ่นี่
เจ้าทักบ่
ฮะ
ทักบ่
ทักแล้วนี่ ทักแต่มันยังน้อยพุ่น
ติดกันเนาะ
เออ มันเลยเกิดมาเป็นนี่มัน แต่มันก็รอดไปหมด หมดแต่บ่นี่เนาะ โอ้ย
ลอตเตอรี่คือมาขายไวแท้
เฮ้ยนี่
พุ่นเด้
โอ้ย โอ้หนึ่งขายเลย ตัวนั่นแหละ บ่หนึ่งจะถือหรือบ่ บ่ถือดอก
เต้นไปแล้วบ่ โอ้โห ตัวใหญ่เนาะ ผู้มักหนึ่งอยู่โต๊ะนี่เห็นบ่ กระรอกดอน
เออ
อยู่นี่มีกระรอกดอนพร้อมเด้อครับพี่น้องเด้อ
สองตัว
กระรอกดอนครับ พุ่นอยู่โต๊ะ พุ่นเพิ่นกินอิหยังนะอยู่
โอ้ หลายอีหลีพุ่นเด้ โอ้ หาทางกระรอกกันเด้อ
นี่เด้อครับพี่น้อง อยู่วัดพระเจ้าใหญ่ พระมงคลมิ่งเมือง กระรอกพร้อมเด้อครับพี่น้อง มันมีกระรอกพร้อมเด้อครับ ไก่ป่าก็มีครับ อยู่นี่ก็สิเป็นหม่องเพิ่นมาแก้บนครับพี่น้อง ก็สิเป็นไก่เนาะครับพี่น้องเนาะ มันเป็นไก่เป็นช้างเป็นม้าเนาะครับ แล้วแต่เนาะครับพี่น้อง นี่กระรอกเนาะครับพี่น้อง เบิ่งซูมให้พี่น้องเบิ่งก็เด้อกระรอกเด้อครับ เบิ่งครับพี่น้อง เห็นบ่ เบิ่งครับ เต้นขึ้นต้นไม้แล้วครับ เนาะครับ ไปเบิ่งครับพี่น้อง ผู้พ่อใหญ่ไฮถ่ายเอาอันกระรอกดอนแหละครับ มันลงมากินมันเด้อครับพี่น้อง มันลงมากินมันครับพี่น้อง โอ้ ครูบาอาจารย์ผู้ครับ เต้นอยู่เทิงพี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ เต้นแล้วครับ โอ้ กระรอกดอนหลายเด้อครับพี่น้องเด้อ อยู่วัดหลังด่านเด้อครับพี่น้อง กระรอกดอน ท้าวพังคีบ่ นางไอบ่ หม่องอาหารเพิ่นเอาไว้ให้กระรอกเนาะครับพี่น้อง นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ สิเป็นหัวมันครับ นี่เพิ่นเสียบไว้นี่ครับพี่น้อง สิเป็นหัวมันสำปะหลังครับ เพิ่นก็สิลงมากินเป็นหมากไม้ หมากตอก หมากแตง หมากแตงโมเนาะครับพี่น้อง นี่เพิ่นเอาไว้ให้กระรอกมากินครับนี่ เห็นอยู่บ่ พุ้นบ่ อยู่เทิงพุ้น เทิงงาพุ้น พุ้น เต้นอยู่พุ้น โอ้ กระรอกดอนหลายเนาะ หากินมันเนาะตาไห้
มันจะกระรอกดอนเนาะ
กระรอกดอน ไป ย่างอ้อมไปทางพุ้น
ขอพาอยู่ดอก ขอพา ขอพา กระรอก กล้องไฟโหดเฮ้ย ต้องเอา
อยู่เทิงพี้ก็แม่นค่อยพี้ครับพี้ เพิ่นลงมา เพิ่นหวงอาหารบ่จักแล้ว เพิ่นย้านเฮามาญาดอาหารเพิ่นบ่จักแล้วพุ้น เต้นดงเดงดงเดงดงเดงอยู่เทิงพี้ครับพี้
โอ้ กระรอกหลายเนาะปู่เนาะ
เนาะครับพี่น้อง นี่คือวัดพระเจ้าใหญ่มงคลมิ่งเมืองครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เดินทางมากับตาไหเนาะครับ พี่น้อง ได้เดินทางมาจังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับ ก็เลยได้มาแวะเนาะครับ พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้กำลังเที่ยงครับ ไปเบิ่งไปชมนำกันเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ไก่แล้วก็จะเอามาแก้บนแถวนี้ มีแต่ไก่แหละ อีกชื่อหนึ่งเพิ่นสิเอิ้นว่าวัดหลังด่านเนาะครับพี่น้อง วัดหลังด่านเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็คือวัดพระเจ้าใหญ่มงคลมิ่งเมืองเนาะครับพี่น้อง ไป นักท่องเที่ยวก็สิบ่ค่อยหลายเด้อครับพี่น้องเด้อ กับผู้เข้าผู้ออก ผู้ออกผู้เข้าเนาะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่คือพระเจ้าใหญ่มงคลมิ่งเมืองครับ พระประจำจังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับพี่น้อง ประจำจังหวัดเด้อครับพี่น้อง ประจำจังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับพี่น้อง ถ้ามาจังหวัดอำนาจเจริญต้องมาสักการะวัดพระมงคลมิ่งเมืองครับพี่น้อง นี่ เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่องพ่อใหญ่ทาพาเลาะเนาะครับพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปข้างหน้าเนาะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ